เจ้าอ๋อนึกว่า
อันดับแรกนะพอขึ้นมาถึงแล้วก็ลงลงรางรถไฟอ่ะ
อ่าเนี่ยไม่มีที่กั้นด้วยเนี่ย
เจอเนี่ย อ้าวเฮ้ย แสดงว่าแม่งบิดกูเนี่ย
เอามา
ไปหาดาราไงเออ
เดี๋ยวนะเจอใครนะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ปิด
อ้าวคุณวันนี้ครับทุกคนเนี่ย วันนี้เราจะมาทำคลิป vlog หนึ่งวันกันนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญ นี่ วันนี้เราจะไปกันหลายที่แต่ว่าเราจะให้เขาปั้นเป็นคนพูดนั่นเอง
เฮ้ยพูดอะไร
พูดพี่พูดไม่เก่งอ่ะปั้นปั้นปั้นเป็นคนวางแผนปั้นต้องพูดไปไหนบ้างวันนี้
วันนี้เราจะไป
อัพไปตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สอบเลย
ก็เดี๋ยวไปสอบก่อนไปสอบที่รามหนึ่งมัน
One eternity later.
มาเนี้ย เอออันนี้ก็อ่านหนังสือ
แต่ว่ารอนี้ฮะเขาปั้นอ่านหนังสือก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเขาจะไปสอบ แม่
ใช่แล้วสอบตอนบ่ายสองเลย
โอเคครับ
บี บี ห้าศูนย์หนึ่ง อืม สอบ อะไร
ตอนนี้เราก็รอน้องเขาปั้นสอบก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ร้อนมาก
โอ้ยปวด
พอได้ไหมพอได้ไหมพอได้ไหม
แขน พอได้แล้วอ่ะ โคตรง่วงเลยนั่งสอบจะหลับอ่ะ ปวดมือจัดอ่ะสอบหนึ่งชั่วโมงครึ่งอ่ะสามข้อนะสามข้อหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อ๋อไปต่อไปไปไหนต่อไปไปไหน
สอบเสร็จแล้วก็ต้อง ไปร้องเพลงกันดีกว่านี
เดี๋ยวนะ
่ แต่งชุดขนาดนี้ไม่ได้มาสอบอย่างเดียวหรอก
แต่ว่าพี่เหงื่อเต็มตัวแล้วนะรอปั้น
เออสภาพ แต่งขนาดนี้ยังไงก็ไปเที่ยว
แล้ว เขาสอบเยอะไหม
เยอะ ข้าง ข้างในแม่งกี่ร้อยก็ไม่รู้อะ เยอะมาก
ไม่แล้วคือเดินไปนั่งเลยหรือว่าเขามีที่นั่งเรียกให้หรือว่าไง
เขาจะมีที่นั่ง วาง
A few minutes later.
หาคำเดียวครับตอนตอนเด็กปั้นกินอะไรวะ เดี๋ยวถ้าสูงยากเขา ไอ้น้องชายพี่ตอนนี้พี่มาถึงเมเจอร์แล้วนะครับ เสียบบ่ เสียบเสียบหน่อย วันนี้เราจะมีจัดแบบมินิคอนเสิร์ตกันสองคน เฮ้ยคุณกินน้ำอะไรฮะ
กินอะไรเหรอ
กินน้ำอะไรฮะ เจ้าอ๋อนึกว่าเนเล่ เดี๋ยวฟ้านึกว่าเนเล่โทษโทษโทษ โอ้ครับผมเจอแก๊งผีชุดดำ เฮ้ยวัยรุ่นตอนนี้เรา
มันปูสิฮะ
เป็นไงเราเราเสียงไหวไหมฮะ
ไอเสียง ไม่ไหวแล้วเสียง ตอนนี้เรากำลังไปไหนนะ เรากำลังจะไปบีเอกมัยนะทุกคน นี่นะครับเราเดินข้างบนเราไม่เราไม่เดินด้านล่างแบบนั้นหรอกนะ
พี่ปันนี่เดี๋ยวพี่พี่พาผมเดิน บี ที เอส หน่อยเดี๋ยวพี่
นะพี่ ก็อันดับแรกนะพอขึ้นมาถึงแล้วก็ลงลงรางรถไฟอ่ะ
อ่าเนี่ยไม่มีที่กั้นด้วยเนี่ย
อ่า ไม่มีที่กันด้วยกันโดดลงไปเลยไม่ยาก
แล้วมันจะไปพารากอนก่อนหรือว่าไปเดิน street ก่อน
ไป ไปก่อนก็ได้ครับ
อ๋อหิวเหรอ
หิว โอ้โหไม่ได้กินข้าวเที่ยง นี่กี่โมงเนี่ย หกโมงจะหกโมงละไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เดี๋ยวเราอันเปาสามพันกิโลเมตร ยังไม่ปิด
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เราเราเราอยู่ร้านไหนครับผม
ต้องกระซิบด้วยเหรอ
ฮะ
ต้องกระซิบด้วยเหรอ
ไม่รู้ร้านไหนร้านไหน
เราอยู่ร้านต้นโอ๊คครับ
เฮ้ยรู้รู้จักชื่อร้านได้ไง
อ้าวเดินเข้ามาไม่รู้จักชื่อร้านเขาโอ้
วันนี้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 เจอเจอใครนะเมื่อกี้
เจอ เจอเนี่ย
ดารานะ
เออแล้วเขาไม่พูดอะไรนะเขาบอกเฮ้ยโอ้โหกล้องอันนี้มากเลยเหมือนเป๊ะทุกคน
เหมือนเป๊ะที่เห็นเลย
เออ เนี่ย
มาแล้วนะจ๊ะ กินอะไรอ่ะ
ข้าว ข้าวแมวสดิ้งอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นกะเพราคลุกปลาทู
ทำแมวแมวสดิ้ง
เออกะเพรากะเพราคลุกปลาทูอีกทีนึง
พอดี enjoy ครับผม enjoy
Enjoy ครับ
<laughs> ไม่ได้ถ่ายนานเลยหมดแต่ยุ่งกับกินข้าวแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันนะครับ
นี่แค่รูปสยามนะยังไม่ถึงมสวเลย
เต็มเครื่อง
เออมสวนี่บอกเลยว่าจัด
ตอนนี้เรา เรากำลังไปเอ้ย เรากำลังไป
อโศก
ไปทำไม
เพราะว่าโศกเศร้า
ถึงอโศกเฮ้ยอะไรอะ ปะ นี่นะครับ ชีวิตดีๆที่ลงตัว
ชีวิตดีๆที่ลงตัว
ลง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 ตัวจริงไหมลงตัวจริงไหม
ลงจริงเนี่ยลงมาเดินข้างล่างแล้วเนี่ย
<laughs>
ตอนแรกเดินอยู่ข้างบนไม่ตอนนี้เดินข้างล่างแล้ว
รถติดนะรถติดนะ
ตอนกลางคืน ชีวิตดีๆที่ลงตัวนะกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
มีทรามหาดิลกภพนครราชธานีบุรีลม
เดี๋ยว
ไปต่อจบเลย
มีต่อให้ด้วยเหรอจำไม่ได้แล้ว
ชิวไหมชิวไหมชิวไหม
คิวจะหลับเลยหลับตรงนี้เลยได้ไหมนอน
เออ ง่วงง่วงมากเลย
จะหลับแล้วทุกคน
จะหลับแล้ว <laughs> Sorry ทุกคนไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเลยเพราะว่ามัวแต่ถ่ายรูปกันนายแบบนายแบบนายแบบ
เนี่ยสภาพมันใครอยากถ่ายรูปอยู่แล้วใครก็ถ่ายรูป
พูดซิบอกเขาดิว่าวันนี้พอมีสักรูปไหมที่พี่ที่แบบพี่พี่ถ่ายแล้วปั้นจะเอาไปลงมีพอ
เยอะแยะครับ แหมแต่ต้องมืออาชีพ
โจ้ ระดับเส เอ้ย สูงเนาะ คนไหนจะสูงขนาดนั้นวะ มันจะสูงเกินไปแล้ว กินนมแล้วกินลำบ้าก็เกินไปแล้วนะ ตอนนี้เราก็ทำการ เดินกลับกันดีกว่าครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว หิวไหมหิวไหม
อิ่มแล้ว
อ๋อ
กินเยอะเกิน
เออเริ่มรู้สึกหิวน้ำ มาก สักทีวะสักทีปะสักที
เนี่ยเอาเออสักทีทีอ้าวเฮ้ย แม่ง
อ่ะ ยกเลิกเหรอ
แสดงว่าแม่งบิดกูเนี่ย
เอาเมื่อกี้มันเหมือนได้แล้ว
โอ้มันได้มันแค่ได้แล้วไอ้เหี้ยมันไม่ยากอะไรขนาดนั้นเรา
โอเคครับสรุปได้ว่าเราต้องเรียก
ได้ได้ได้คนที่ใกล้กว่าละ
มอไซค์
ได้คนที่ไม่ได้ส่งผู้โดยสารอ่ะแม่งส่งโดยสารอีกคนอีกเอ้ยแต่มันใกล้แต่มันใกล้มาก
ในที่สุดก็ต้องเรียกมอไซค์นะครับเพราะว่ารถใหญ่เรียกไม่ได้เลยสักคัน <laughs> ทุกคนครับไอ้เขาปั้นมันหนีผมไปแล้วครับ <laughs> คือผมอะเลื่อนรถแล้วแหละคนขับเขายกเลิก ไม่รู้ยกเลิกหรือว่ามันอะไรก็ไม่รู้คือเข้ามาอีกทีคือมันหาคันใหม่ให้เลยอะ แต่ตอนนี้ได้แล้วแหละได้อีกคันแล้วแหละครับ เรากำลังรอนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาปั้นหนีผมไปแล้ว ทุกคนครับถึงห้องแล้วครับบอกเลยว่าทริปนี้
เกือบตายครับ
เกือบตายเกือบสิ้นพระชนฮะเฮ้ยสิ้นพระชน ไม่ชัดเลยพูดไม่ชัด ปั้นเหนื่อยบ้างจริงๆอ่ะ
โอ้โห คือดูครับก็
มะมันนะ
มันเลยเรา เรียกรถตั้งสามสี่รอบไม่เรียกไม่รับกันสักคันน่ะต้องมาเรียกอะไรนะต้องมานั่งเรียกมอไซค์แทนอะ
เออ
เออ
ตอนแรกแท็กซี่จะให้เลย
ตอนแรกเออแท็กซี่ขอร้อยหนึ่งตอนแรกก็คิดว่าเอ้ย
ขอร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเอาดีป่าวะอย่างน้อยก็ได้กลับบ้านแต่แบบ เฮ้ยคิดมันร้อยหนึ่งก็แพงอ่ะนึกออกปะ
ก็คิดก็นึกว่าในแอปจะดีกว่า
ไม่ในแอปไม่มีใครรับเลยทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องนั่งมอไซค์กลับ ดูงี้นั่งแท็กซี่กลับด้วยกันก็จบละ
เออ อ่านหนังสือธรรมดามัน ธรรมดาเกินไปผมก็ เออโทษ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  เมื่อวานลืมลืมถ่ายปิดคลิปบ้านปิดบ้านปิดคลิปปิดคลิปหน่อยปิดคลิปปิดคลิป
ปิดเอ้ย
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษครับ อ้าวพูดว่าอะไร
พูดอะไรไม่ได้
นี้ที่เราเดินไปมาแล้วก็หลับจนไม่อยากจะตื่นนะทุกคนก็คือโคตรเหนื่อย <laughs> แต่สนุกแต่สนุกก็
ตั้งใจตื่นตีห้าตื่นกี่โมง
ตั้งใจตื่นตีห้าแต่เมื่อเช้าตื่น
เจ็ดโมง
ลุกจริงๆอ่ะเจ็ดโมง โอ้ย
ดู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 ทำดูทำ
ก็สนุกสนุกเพราะว่าก็เดินเล่นไปทั่ววันนี้ไอ้เมื่อวาน
อ่า
ก็แบบอะไรนะเราไปหาเรื่องจัดอ่ะก็คือไปไปร้องเพลงเสร็จที่อะไรนะเมเจกับไมค์เสร็จปุ๊บ หาเรื่องไงก็ไปสยามต่อเดินไปทางสยามอ่ะไปหาดาราไงเออ
เดี๋ยวนะเจอใครนะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ แบบโคตรหล่ออ่ะทุกคนเออประมาณนั้นเสร็จแล้วก็ยังไงต่อแล้วก็
Two hours later.
ปิดคลิปแบบกล้องไม่ได้เลย
ยังไงวะ <laughs>
ปิดคลิปแบบ พูดแบบปิดเขาเขาเขาเปิดงานแบบเปิดคำเดียวป้านะปิดคำเดียว
ปิด